ครับ วันนี้นะครับก็มาที่วัดป่ากุดสมิงนะครับ อันนี้เป็นทางเดินเข้าไปนะครับนะ ตรงนั้นก็จะมีขอ พรนะครับ เจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับ ตรงโน้นนะครับผม อันนี้เป็นทางเดินเข้าไป ไหว้นะครับพญานาคราชนะครับ เป็นวัดป่านะครับ ก็บรรยากาศก็ร่มรื่นนะครับ ตรงนี้นะครับ สู่วังนาคานะครับ ผมตรงนี้เขาห้ามรถเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ต้องเดินเข้าไป ขอต้อนรับเข้าสู่วังนาคานะครับ วันนี้พ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อก็มาแนะนำอีกนะครับแถวที่ มากราบไหว้ขอพรนะครับ แถวอำเภอกันทรลักษ์เนาะครับ แถวอำเภอเดชกันทรลักษ์นี่ครับ ก็สามารถที่จะมาวัดตรงนี้ได้นะครับ วัด ป่ากุดสมิงนะครับ เลยจากสี่แยกกันทรลักษ์นะครับ มานิดเดียวนะครับ 6-7 โล มาทางเดชนะครับ นี่ครับบรรยากาศก็ร่มรื่นนะครับนี่ ก็ไม่รู้ว่าเดินเข้าไปไกลไหมครับ เดี๋ยวก็มีคนเดินเข้ามานะครับ น่าจะเดินลงไปอีกไกลอยู่นั้น ตรงนี้เป็นศาลานะครับ ก็มี เขาจัดทำมานี่ครับ ตุงนะ ตุงสวยครับนี่ ห้อย นะครับ สวยงามอยู่นะครับผมว่า ครับตัวนี้ก็จะมีเขากำลัง ก่อสร้างนะครับ เป็นอาคารเป็นศาลาเนาะ ก็จะมีพระประธานด้วยนะครับ นี่พระประธานด้วย เขาทำตุงสวยสวยนะครับทำตุงสวยงาม นี่ตัวนี้เขายังไม่เสร็จ นี่เขาทำตุงสวยนะครับ แต่ที่ไปไหว้วังพญานาคครับต้องลงไปข้างล่างนะครับโน้นครับลงไปทางโน้นนะครับ มีคนเดินเข้ามาเด็กๆก็มาด้วยนะครับ โอ้เยอะแยะเลย ลงไปได้ไหมนอนี่เนาะ เขายังสร้างไม่เสร็จ
ไกลบ่คะ
มั่ง <laughs> ระวังเลยระวังลมนะ
พ่อกระโปรงหกลมอยู่ไปไหน
<laughs> นะครับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็ต้องอยู่ในเงียบๆเนาะครับอยู่ที่เงียบร่มรื่นนะครับห่างไกลผู้คน วันนี้ก็ อันนี้น่าจะมีเห็ดเยอะเนาะ ไปวัดหลวงปู่หมุนรถล่มนะครับรถติดลม โอ้เขาอันนี้เขามีการปล่อย อันนี้ด้วยนะครับ ปล่อยควันด้วยนะครับผมหรือว่าเขาจุดธูปก็ไม่แน่ใจ โอ้เย็นดีอากาศเย็นนะครับวันนี้ เขาทำสวยดีเขาทำ
อ๋อตอนนี้มีน้ำพ่อ มีหนองน้ำหนุนพ่อไปถ่ายเอาหนองน้ำหนุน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  หนุนทางลงหนองน้ำ
กินอะไรไม่รู้
ค่ะค่ะ
ครับอันนี้สวยมากเลยนะครับ ทำเป็นนี่ ปล่อย โอ้มีน้ำด้วยกัน ห้ามนั่งเด้อ ห้ามไปนั่งพญานาคเลย <laughs> ไปลูบท่านได้แต่ห้ามไปนั่ง
นน
โอ้มัน มีแม่น้ำด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เลย อันนี้เป็นหางพญานาคนะครับ เอาทำจากน้ำขึ้นมานะครับ ก็จะทอดยาวไปประมาณโน้นนะครับ มาลอด
ให้รอดสามครั้ง ให้รอดสามครั้งสาม รอดโน้นได้ไหม
ได้ ก็รอดคือ มารอดเอาโชคไปเลยนะ
ป้า
โอ้อันนี้สวยมากนะครับ ทำเป็น
สอง ลอดท้องพญานาค
เหมือนวังพญานาคเลยนะครับนี่ โอ้โห ควันเลยนะครับควันเลย อากาศก็ร่มรื่นดีนะครับ มาลอดก่อนลอด ท้องพญานาคราชก่อน
ต้องรอดให้ได้สามนะคะ รอดให้ได้สามครั้ง
บอกหนึ่งแล้ว สอง ห้ามข้ามนะ นี่ไปลอดทางโน้นดีกว่าครั้งที่สาม
ก็จุดกี่ดอกอะค่ะเก้า
ก็
ขอบคุณค่ะ
มีจุด 9 ดอก
สี่
เดี๋ยวก็จะจุด
สามสี่หกเจ็ด
โอ้โหทำบรรยากาศสวยนะครับ
ป๊ามีเทียนไหมอะร้อนอยู่
ครับตรงนี้ก็เป็นคาถาบูชาองค์ ภุชงค์นาคราชนะครับ จุดธูป9 ดอก
ขอโชคขอลาภแน่ ขอโชคขอลาภแน่ เนียงก็ในปากกา สมุดเอือนก็เองนะ ปากกาบ่มีบ่ ค่อยต้องปากกา